สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Bleach Brave Souls วันนี้เราจะมาตีกิวกัน อ่ะ ก็นี่ของสัปดาห์ที่แล้วเนาะได้เลยเอ่ยได้ตัว อ่ะ เรามาดูกันว่าอาทิตย์นี้เนาะต้นสัปของครึ่งแรกจะเป็นอะไร ก็ครึ่งแรกของสัปดาห์นี้เนาะก็จะเป็นตีแบบ เอ่อหลายๆรวมรวมๆหลายๆอันเอาไว้ด้วยกันเนาะก็จะเป็นทั้งต้องสังหารหน่วยศูนย์สังหารมนุษย์ สังหารควินซี่ แล้วก็สังหารสตาร์ลิเตอร์เนาะก็เขาก็บอกว่าอ่าอันนี้เราตี hard เนาะก็ต้องระวังบ่อพิษ แล้วก็มี damage เอ่อการโจมตีสีฟ้าสองเท่า แล้วก็ damage การโจมตีสีแดงสองเท่า ก็คือเราใช้ตีใกล้ตีไกลก็ได้เนาะไม่ไม่มีปัญหานะตัวที่เราใช้เมื่อคราวก่อนก็คือหน้าต่างนี้ก็คือเอ่อปูตัวนี้เลยเนาะปูตัวนี้นี่แรงมากๆอยู่แล้วเนาะต่อให้มีแค่คัมภีร์เดียวนี่ก็แบบแทบจะเล่นคนเดียวได้เลยเนาะก็มาดูของที่ใส่ก็เราก็ใช้เอ่อเพิ่มท่าไม้ตาย แล้วก็เอ่อหัวกะโหลกเนาะแล้วก็ถ้วยชา ถ้าไม่มีถ้วยชงชาก็ใส่เป็นอย่างอื่นอย่างเช่นตาฮาลองหัวหน้าหน่วย ก็ใช้ได้เนาะหรือเอ่อบางคนอาจจะใส่เป็นเพิ่มคุณสมบัติผู้สังหารที่เป็นผ้าสามสีอย่างนี้ก็ได้ หรือใส่เป็นหมวกก็ได้เนาะอันนี้แล้วแต่ แต่ถ้ามีถ้วยชาก็ใส่ถ้วยชา ลิงก์เราก็จะเน้นเป็นสาย skill อยู่แล้ว ก็ไม่ลด cooldown ก็เพิ่มเป็นเอ่อเพิ่มพลังเอ่อเขาเรียกนะความโจมตีเพิ่ม damage skill เอาเนาะแต่อันนี้เราก็ใช้เป็นเอ่อบรูโน่ที่ลดเอ่อลด cooldown เนี่ย เพราะว่าเราทำบรูโน่เวลม่วงแบบ full ไปแล้วเนาะเราก็เลยเลือกใช้บรูโน่เพราะมันจะบวกเอ่อพลังกดดันวิญญาณเยอะเนาะเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวลองดูเขาเพิ่มถึงห้าร้อยห้าสิบสามเนาะสูงมาก เราก็เลยเลือกใช้เขาเนาะแล้วก็ใช้แชทเนาะเพราะว่าแชทเนี่ยมีเรื่องเอ่อถ้าเลือดเราเต็มเนี่ยจะเพิ่ม damage ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด cooldown ถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันเนาะก็แล้วก็จะใช้เป็นเซมบงซากุระกับเบกุยะเนาะคู่กัน เพราะว่าเขาก็มีเรื่องของลด cooldown กับเรื่องของ damage skill เพิ่มให้อีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ หรือบางคนอาจจะใส่เป็นลูเคียอายาคาชิตัวนี้ก็ได้เนาะมันก็คล้ายๆกับตัวเบคุยะเนี่ย แต่ว่ามันก็เพิ่ม damage ทั้งหมดด้วย มันก็ถ้าเราใช้ท่าไม้ตายเนี่ยมันก็จะแรงยิ่งขึ้นเนาะเราก็ใส่เป็นลูเคียแทนก็ได้ หรือเราจะใส่เป็นอุคิโอร่าครบรอบสามปีนี่ก็ได้เนาะ ก็ ของก็ประมาณนี้ละกันเราจะใส่เป็นอย่างนี้เนาะ แล้วก็ เออลิงก์เราพูดถึงไปแล้วเนาะ เราจะมาดูตัวที่สองที่เราจะใช้กันเนาะ ตัวที่สองเนี่ยเราจะใช้เป็นริลุกะตัวนี้เนาะ เอ่อสาเหตุที่ใช้เนี่ยไม่มีอะไรมาก ห้าทับห้าเนาะ แต่ข้างหลังเนี่ยเรารีไม่ได้เป็นเอ่อ critical หรือว่าพลังโจมตีเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรเรา ถือว่าโอเค อ๋อแล้วก็ลืมบอกว่าปู่เราอัพเอ่อน้ำหอมเขาเป็นยี่สิบยี่สิบหมดเลย เราก็เลือกเอ่อลิงก์ เอ่อไม่ใช่ลิงก์โบนัส ability เนาะเป็นเพิ่มถ้าเลือดเต็มเนี่ยเพิ่ม damage ทั้งหมด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ เอ่อใส่ลดค่าป้องกันไปเนาะ ถ้าไม่ตายจะได้แบบแรงขึ้น แล้วก็ ฮิรุกะเนี่ยก็เป็นสายตีปกติ เราก็ใส่เป็นของตามนี้เลยก็คือกระต่ายทองกระต่าย ธรรมดาแล้วก็ เหยื่อล่อฮอนโลเนาะ ส่วนลิงก์เนี่ยเราก็เน้นเป็นสายโจมตี อยู่แหละ เดี๋ยวขอเปลี่ยนลิงก์สักหน่อยละกันเนาะ เอ่อ เดี๋ยวนะลิงก์ หาแป๊บ ว่า เราจะเปลี่ยนเป็น Geo Vega เนาะเพราะว่า Geo Vega เนี่ยเขาบวกถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ตัวโคมามุระเนี่ยมันบวกแค่ยี่สิบเราจะไม่ใช้แล้วกัน แล้วก็ น่าจะมีแค่นี้เนาะที่จะเปลี่ยนโอเค เราจะใส่เป็นซัสกิเผื่อเขาตายเนาะแต่ก็อาจจะไม่ตายหรอกเพราะเขาตีไกลนะแต่ก็ใส่เผื่อไว้เผื่อตาย แล้วก็ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงเนาะ ต้องขออภัยด้วย อ๋อแล้วก็ของเนี่ยถ้าเกิดเอ่อ accessory เนี่ยเราไม่ค่อย เราไม่มีกระต่ายทองเราทำไงเนาะ เราก็อาจจะใส่เป็นผ้าคาดสามสีที่เป็น เพิ่มคุณสมบัติผู้สังหารก็แทนก็ได้เนาะแล้วเรารีข้างล่างให้มันเป็นพลังโจมตี เราก็ใส่แทนไปก็ได้ถ้าเราไม่มีกระต่ายทองหรือใส่เป็นสนับมือนี่ก็ได้เนาะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ อ่าซึกิชิมะ เราใช้ซึกิชิมะเพราะว่าตัวเขาเนี่ย มี buff เนาะแล้วก็เราทำเขาห้าทับห้าแบบ full แล้วเราก็เลยเอามาใช้เนาะ อ๋อลืมบอกลิลูกะไปเนาะลิลูกะเนี่ยเราอัพสิบห้า สิบห้าเหมือนกันชอบลืมตลอด ก็ใส่เป็นถ้าเลือดเต็มเราก็เพิ่ม damage ทั้งหมด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวเขาเนี่ย กันของบ่อพิษด้วยเนาะกันบ่อพิษเราไม่ต้องมานั่งใส่ลิงก์หรือใส่อะไรให้เขา เราก็ไม่เสียช่องไปแบบไอ้นั่นเนาะเราไปใส่อย่างอื่นแทนได้ส่วนซึกิชิมะเนี่ยเขาไม่กันพิษเอ่อพิษเนาะเขากันอ่อนแรงแต่เขาไม่กันพิษ แต่เราก็เน้นใส่ของมากันแทนก็ได้เนาะ ก็ยกตัวอย่างเช่นก็ใส่กระต่ายทอง แล้วก็ใส่เป็น เอ่อเขาเรียกอะไรข้าวปั้นเนาะ ข้าวปั้นที่มันกันเขียนว่ากันพิษ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กระต่ายปกติ แล้วก็ลิงก์เนี่ยเราก็จะมา คู่กันกับ ข้าวปั้นเนาะก็คือใส่เบียคุยะตัวนี้ หรือถ้าใครมีที่เป็นเอ่ออิชเอ่ออิชินล่างที่แบบไอ้นั่นอะ ล่างไหนวะล่างที่เป็นสีฟ้าเนี่ย มันจะเป็นเพิ่ม damage การโจมตีปกติ ยี่สิบห้า เนาะแล้วก็กันพิษด้วยเหมือนกัน ก็อาจจะใช้แทนก็ได้เพราะมันติดแรงกว่าเนาะ แล้วก็ ใส่เป็นซาเอลที่ บวกดามบวก damage การโจมตีปกติ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดความเสียหายอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ใส่ซันเงสึเนาะ เพิ่ม damage ปกติ ยี่สิบห้า แล้วก็ ลด ความเสียหายอีก ยี่สิบห้า แล้วก็โบนัส ability เนี่ยเราค่อนข้างเอาเขาไปใช้ใน battle ด้วยเนาะในการ พี วี พี เนาะ battle ก็เลยใส่เป็นตายเกิดครั้งหนึ่งกับตีทะลุ barrier เนาะซึ่งมันก็ไม่ค่อยมีผลต่อการเล่น ตีกิลขนาดนั้นเนาะอันนี้ก็ไม่เป็นไรเพราะเราใช้เขาหลายด้านเนาะ หรือบางคนเนี่ย อาจจะใช้ตัวอื่นๆก็ได้นะอย่างเช่นเราก็กดไป ว่ามันมีสังหารอะไรได้บ้างเราก็ดู ถ้าบางคนเนี่ยไม่มีตัวเนี่ยก็อาจจะใช้ กินโจตัวนี้แทนก็ได้นะถ้าไม่มีปู่หรืออะไรเงี้ย หรือแบบเนี่ยตัวนี้ก็ได้เนาะชื่ออะไรวะลืมเลิฟเลิฟ หรือจริงๆ G O Vega เนี่ยใช้ได้เลยนะแต่ว่าอันนี้เราเอามาเขามาใช้เป็นลิงก์แล้วเราเลือกเขาไม่ได้เนาะแต่ว่า ถ้าเราจะใช้เนี่ยใช้ G O Vega ก็ได้เนาะเพราะ G O Vega เนี่ยเขาก็ออกแบบมาให้ตีกิวอยู่แล้วแล้วก็เขากันพิษให้ด้วยแต่อันนี้ที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยเพราะว่า เอ่อถ้าเราจะใช้เขาเนี่ยเราอาจจะใช้แทนลิลูกะเนาะแต่ว่าเนื่องจากลิลูกะเราเนี่ยอัพเต็มแล้วแล้วมันก็เวล max ไปแล้วเนาะเราก็เลยแบบใช้ลิลูกะละกัน โอเคงั้นเราไปลองตีกันเลย ไป เนี่ยบ่อมันก็เป็นบ่อพิษมันก็เต็มทั้งแมปอะเนาะ จริงๆแค่ปู่ตัวเดียวก็แทบจะ ตีได้แบบรวดเร็วแล้วท่าสองของปู่เนี่ยมัน แบบโคตรดีเลยเนาะ แล้วก็สามท่าไม่ตาย เนี่ย เร็ว จบ เร็วมาก จริงๆใช้ G Omega มันก็ได้นะเพราะว่ามันก็อย่างที่บอกเนาะแต่ว่าอันเนี้ยเรา ไม่ได้เขาเรียกอะไรนะ G Omega เนี่ยเรามีแค่สองช่องเนาะ ริลูกะเนี่ยมันเปิดได้ครบแล้วเราก็เลยใช้ริลูกะมากกว่า แต่ก็แล้วแต่ว่าใครมีตัวไหนเนาะอันนี้ไม่ได้นั่น ก็แล้วแต่ว่าเรามีตัวไหนตัวไหนก็ใช้ได้ตามใจชอบเนาะโอเค ไปลุยกันต่อ อาจจะมีเสียงรบกวนไปบ้างเนาะ มีก่อสร้างอยู่แถวบ้าน เลยอาจจะเสียงดังไปสักหน่อย ขออภัยด้วย โอเค โอ้ย เนี่ยปูคือท่าสองเขาจบมากเลย มัน แรงแบบสุดๆ ท่าไม้ตายเขาก็แรง เนี่ยเวลาเหลือเยอะเลย อาจจะด้วยความที่ซูกิชิมะเราก็ห้าทับห้าด้วยเนาะ มันก็เลยยิ่งทำให้แบบตีได้ว่องไวมากขึ้นเนาะ เวลาก็จะเหลือแบบ เยอะ มาก แต่ปูเนี่ยบอกเลยว่ามีแค่ตัวเดียวก็ก็แบบเอาเรื่องนะ อ่ะเราก็ตัดสุดท้ายมาดู มาดูกัน โอเค โอเค เวลาเหลือเยอะกว่าเมื่อกี้อีกเนาะ เหลือสี่สิบห้าวิได้ <coughs> คะแนนมันก็จะ บวกขึ้นมานะ แต่มันก็อาจจะไม่ได้บวกขึ้นมาเยอะมากมายอะไร แต่ก็ได้อยู่ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันเนาะ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอตัวไปก่อน บาย